เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็มีช่อมะกอกด้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะเป็น ช่วงที่คุณต้องต่อสู้ฟันฝ่านะคะ กับภาวะในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจหรือโรคภัยไข้เจ็บนะคะ โรคระบาดอะไรต่างๆนะคะ คนทำธุรกิจค้าขายนะคะ คนนักธุรกิจอะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่านะคะ เปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำมาหากินนะคะ ก็ถือว่าคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคช่วงนี้ไปได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งไม้เท้า เอ้ย หนึ่งดาบก็จริงนะคะ โทษที หนึ่งดาบก็จริง แต่มีช่อมะกอกก็ถือว่าคุณสามารถพันฝ่าฟันฝ่าอุปสรรคทุกๆอย่างไปได้นะคะ ไม่ว่าภายในใจนะคะ หรือ ในเรื่องของการที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนก็อาจจะคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็อาจจะตัดสินใจนะคะ ออกจากงานนะคะ เจอภาวะเคร่งเครียดพอสมควรนะคะ กับภาวะงานนะคะ ตัวงานยังไม่เท่าไหร่ อาจจะเป็นตัวคนด้วยนะคะ เพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนะคะ กับภาวะที่สังคมตอนนี้นะคะ ทำให้เปลี่ยนแปลงจิตใจคนเหมือนกันนะคะ ทำให้คุณต้องเหมือนเจอภาวะที่คับขันในชีวิตนะคะ ทำให้คุณต้องตัดสินใจออกจากงานมาเพื่อจะเปิดธุรกิจอะไรของเรานะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะว่างงานอะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็จะมีช่องทางดีๆนะคะ กว่าที่เป็นอยู่นะคะ ช่องทางดีๆให้คุณทำมาหากินได้ ยังไงคุณก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ สำหรับคนที่รับราชการนะคะ อาจจะต้องอามีภาวะที่จะต้องสอบแข่งขันนะคะ มีดิ้นรนนะคะ สอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ หรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีความสำเร็จจากการรอคอยนะคะ แต่คุณต้องต่อสู้ฟันฝ่าพอสมควรนะคะ ไม่ว่าคนทำงานที่ต่างประเทศเช่นกันนะคะ คุณก็จะต้องเอ่อต่อสู้นะคะ กับภาวะปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าคุณมีงานอยู่นะคะ ถ้ามันมีความไม่แน่นอนนะคะ คุณก็ต้องยังคงต้องเอ่อ กอดงานนั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำไปก่อนนะคะ รวมทั้งคุณจะต้องเซิร์ชหางานใหม่อย่างนี้นะคะ เพื่อจะได้งานที่ดีกว่าเดิมอย่างนี้นะคะ เพื่อเอ่อลักษณะว่าวางแผนการเอาไว้นะคะ เพราะถือว่าก็จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ไม่เกินเดือนนึงนะคะ คุณก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตคุณนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าทุกๆอย่างที่เคร่งเครียดอยู่นะคะ มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ รวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากวิชาที่ยากนะคะ การเรียนลำบากมากนะคะ ไม่ว่าในออนไลน์หรืออะไรต่างๆนะคะ เรียนจากบ้านนะคะ ในออนไลน์ก็ถือว่ายากพอสมควรนะคะ ไม่ได้เจออาจารย์ตัวต่อตัวอย่างนี้นะคะ การที่จะติดต่อหรือทำความเข้าใจบทเรียนอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่ายากลำบากนะคะ แต่แม่ขุนทองเชื่อว่าความ ความขยันขันแข็งของคุณนะคะ ค้นคว้าหาความรู้อย่างนี้นะคะแม่ขุนทองคิดว่าผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะรวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษาคุณจบสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแน่นอนนะคะช่อมะกอกหมายถึงความสำเร็จที่รอคอยอยู่ข้างหน้านะคะจากการต่อสู้ฟันฝ่าของคุณนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะได้ไพ่ราชาถือเหรียญนะคะก็ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจนะคะอะไรต่างๆนะคะมีคน support ช่วยเหลือคุณนะคะหรือคุณค่อนข้างมีฐานะนะคะหรือมีเงินเข้ามาในชีวิตคุณนะคะอาจจะเงินจากการขายทรัพย์สินที่ดินมรดกอะไรของคุณได้นะคะหรือเงินจากการเป็นนายหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเงินจากการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรานะคะเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะเงินกู้อะไรต่างๆนะคะ จากแบงค์นะคะก็จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อให้ขยับขยายนะคะสำหรับคนที่ว่างงานคุณก็อาจจะมีงานการในช่วงนี้นะคะหรือรอคอยข่าวจากการงานนะคะมันรอเฉยๆไม่ได้นะคะก็ต้องทำอะไรไปก่อนนะคะคนทำงานประจำอยู่นะคะก็ถือว่าการงานก็ยังมีความมั่นคงอยู่ให้คุณทำต่อไปนะคะคนรับราชการนะคะก็ถือว่าคุณจะต้องมีการปรับตัวเองนะคะเช่นเช่นว่าสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะสอบเข้าเป็นข้าราชการอะไรต่างๆนะคะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงแน่นอนในชีวิตนะคะคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะคุณก็ถือว่าคุณยังโชคดีนะคะได้งานการที่ดีแล้วก็มีเงินเดือนดีอยู่นะคะก็ถือว่าทำไปก่อนนะคะค่อยๆหาช่องทางในอนาคตนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนที่จะเปลี่ยนแปลงเร็วๆนะคะ ฝืนทำไปเก็บเงินเก็บทองไปก่อนนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ถือว่าคุณเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะ ราชาถือเหรียญนี้นะคะก็ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งคนกำลังจะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะแถมคุณอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้นะคะทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่สามไม้เท้านะคะก็ถือว่าคุณก็เป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะคะที่สามไม้เท้ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะคนใกล้ชิดช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะหรือคุณเคยช่วยเหลือใครๆไว้ก่อนหน้านั้นนะคะคนที่คุณช่วยเหลือก็จะกลับมาช่วยเหลือคุณในยามที่คุณคับขันนะคะเช่นว่าคุณทำธุรกิจนะคะก็จะเข้ามีคนเข้ามา support ช่วยเหลือนะคะ ลูกคงลูกค้าก็เข้ามาอุดหนุนคุณนะคะในช่วงนี้นะคะ สวนกระแสนะคะในภาวะปัจจุบันนะคะคนอื่นเขาย่ำแย่คุณก็เป็นคนที่เหมือนค้าขายดีนะคะอย่างนี้นะคะสำหรับคนว่างงานนะคะก็จะมีคน support ช่วยเหลือนะคะแนะนำการงานที่ดีให้เรานะคะหรือแนะนำช่องทางทำเงินให้เราในช่วงนี้นะคะให้ผ่านโควิดไปนะคะการงานก็จะมีคนฝากงานให้อย่างนี้นะคะไม่ว่าเอกชนหรือรัฐบาลนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะก็ยังดีอยู่นะคะการงานของคุณนะคะอาจจะเพิ่มอาชีพที่สองเพิ่มเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นได้นะคะสำหรับคนรับราชการนะคะต้องอิงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วยเหลือให้เป็นแบ็คให้คุณนะคะไม่ว่าคุณจะสอบเข้า เอ่อเป็นข้าราชการนะคะ หรือสอบแข่งขันนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ถ้าคุณอิงผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือนะคะ ให้คุณรอดพ้นจากอุปสรรคทั้งหลายนะคะ ให้มีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานนะคะ สำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณก็จะได้เพื่อนฝูง support นะคะ หาโซเชียลดีๆนะคะ เพื่อนๆดีๆนะคะ ไม่ว่าคนไทยหรือต่างชาตินะคะ ถ้าเป็นคนไทยแม่ขุนทองก็เน้นให้คุณคบหาคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ อายุมากกว่าคุณนะคะ เขาจะช่วยเหลืออุปถัมภ์อย่างนี้นะคะ หรือเป็นเพื่อนต่างชาตินะคะ คอยจะช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ผลการเรียนก็ถือว่าดีนะคะ อาจารย์ ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนักศึกษานะคะ ยังติดต่อทุกๆคนนะคะ ให้ความรู้นะคะ ให้ข้อสงสัยอะไรที่เป็นอยู่นะคะ ก็ถือว่าได้อาจารย์ประจำวิชาที่ดี ได้ advisor ที่ดีนะคะ ผลการเรียนก็จะออกมาดีนะคะ จากการช่วยเหลือของอาจารย์ หรือเพื่อนฝูงช่วยกันติวให้กันนะคะ สำหรับคนจะจบการศึกษาคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ ให้คุณเชื่อ advisor นะคะ ท่านให้ปรับปรุงแก้ไขจุดไหนนะคะ คอมเมนต์ของท่านนะคะ คุณก็เอามาใช้เป็นประโยชน์ยังไงคุณจบแน่นอนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่ ราชาถือดาบนะคะ ก็ถือว่าเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะ คนพฤหัสบดีนะคะ เหน็ดเหนื่อย เหนื่อยล้าท้อแท้นะคะ แต่มันท้อไม่ได้ยังไงก็ต้องควบม้าศึกไปนะคะ ต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่านะคะ พบเจอช่องทาง อุปสรรคทั้งหลายจะผ่านพ้นด้วยดีนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ เป็นแมวเก้าชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจค้าขายอะไรนะคะ คุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคทุกๆอย่างไปได้นะคะ ชีวิตคุณนะคะ คุณฟันฝ่ามาตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สมหวังแน่นอนนะคะ เป็น เป็นนักรบตัวยงอย่างนี้นะคะ สำหรับคนว่างงานนะคะ ถ้าคุณไขว่คว้าหางานที่ดีนะคะ คุณได้แน่นอนนะคะ หรือคุณทำอาจจะมีช่องทางดีๆนะคะ จากคุณดิ้นรนฟันฝ่าอะไรของคุณนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ให้อดทนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หลังโควิดไปแล้ว คุณอาจจะมีอะไรดีๆ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ เช่นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ปรับเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับข้าราชการนะคะ คุณก็ต่อสู้ไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ หรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณทำไปเลยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้แน่นอนนะคะ ไม่ได้คราวนี้นะคะ คุณก็จะได้คราวหน้าอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ก็อาจจะอ่านหนังสือหนักนะคะ เป็นช่วงที่จะติวกับตัวเองนะคะ ทำข้อสอบเก่าๆอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็หนักเหนื่อยหน่อยนะคะ ทั้งทำงานทั้งอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้นะคะ เตรียมตัวสอบมันก็จะ ทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยหนักพอสมควรนะคะ แต่คุณสามารถที่จะทำฟันฝ่ามันไปได้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณอึดอัดใจ มีภาวะที่เครียดนะคะ ท้อแท้พอสมควรนะคะ ไม่ว่าเจ้านงเจ้านายอะไรต่างๆนะคะ กดดันเรานะคะ ภาวะรอบข้าง condition รอบข้างนะคะ ทำให้เรา ออกจากโซนนั้นไม่ได้นะคะ มันเป็นแค่ระยะเวลาแค่ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่าช่วงนี้ไปนะคะ เดี๋ยวคุณจะมีลู่ทางอะไรดีๆนะคะ ให้มีสติกับตัวเองนะคะ อย่าไปหมกมุ่นกับความเครียดมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านพ้นด้วยดีนะคะ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาอาจจะต้องเหนื่อยยากกับการเรียนนิดนึงนะคะ เพราะเป็นเป็นวิชาที่ยากพอสมควรนะคะ แถมต้องเรียนในออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าน้องๆเอ่อ มีสตินิดนึงนะคะ ถ้ามันหนักเหนื่อยนะคะ น้องๆก็พักไปก่อนนะคะ พอให้เราชาร์จแบตได้เต็มนะคะ น้องๆก็กลับมาสู้ดิ้นรนใหม่นะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณต่อสู้ดิ้นรนจนจบการศึกษาได้แน่นอนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ ก็ถือว่า มันเป็นอะไรที่ หนักเหนื่อยพอสมควรนะคะ จากสิ่งที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะทำงานประจำอยู่ คนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะอยู่ๆก็ตกงานแบบไม่คาดฝันนะคะ บริษัทฉวยโอกาสช่วงโควิดนะคะ ปิดตัวไปแบบที่เราไม่คาดคิดนะคะ โดนทิ้งกลางอากาศอย่างนี้นะคะ ทำให้มีภาวะที่ เหนื่อยใจนะคะ หนักเหนื่อยเหมือนสิ้นหวังอย่างนี้นะคะ แปดถ้วยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะออกจากงานตัดสินใจออกจากงานมามีภาวะกดดันนะคะ ออกจากงานมาเพื่อจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คุณอย่าท้อนะคะ ลุกขึ้นสู้ใหม่นะคะ แม่ขุนทองคิดว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ให้คุณมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณมีช่องทางแน่นอนนะคะ ได้อย่างเสียอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะสูญเสียงานที่คุณลาออกมานะคะ เป็นคนว่างงานณปัจจุบันนี้นะคะ แม่ขุนทองการันตีนะคะ ว่าคุณต้องได้งานแน่นอนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถึงไม่ได้งานประจำนะคะ คุณจะมีช่องทางทำมาหากินในออนไลน์นะคะ หรืออาศัยหน้าร้านอย่างนี้นะคะ ขายอาหารนะคะ หรือ ขาย Delivery นะคะ มีลูกค้าสั่งแล้วคุณก็นำไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามบ้านอย่างนี้นะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว อย่าไปท้อนะคะ ยิ่งท้อมันก็มีแต่เรื่องแย่ๆนะคะ ถ้าคุณลุกขึ้นสู้นะคะ แม่ขุนทองคิดว่าเงินทองไหลมาเทมาแน่นอนนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ สำหรับคนที่รับราชการนะคะ อาจจะต้องมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ บางคนก็อาจจะย้ายไปรับตำแหน่งแล้วเจอภาวะวิกฤตนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้พอย้ายไปแล้วไม่รู้ตัวนะคะ คล้ายๆกับย้ายไปในช่วงโควิดด้วยนะคะ ก่อนช่วงโควิด พอเจอช่วงโควิดก็ทำให้คุณกดดันนิดนึงนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าไม่นานนี้นะคะ ทุกๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ แม่ขุนทองก็อยากให้คุณสอบแข่งขันนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบเข้าเป็นข้าราชการอะไรอย่างนี้นะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณได้แน่นอนนะคะ มันได้อย่างเสียอย่างนะคะ ช่วงนี้แปดถ้วยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเจอภาวะที่กดดันเป็นทุกขลาภนะคะ เจอภาวะที่กดดันแล้วนำไปสู่สิ่งที่ดีๆนะคะ ในอนาคตนะคะ ไม่กี่เดือนนี้นะคะ ทุกๆอย่างจะคลี่คลายเป็นในทางที่ดีนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะอาจจะตัดสินใจออกจากงานแล้วมีภาวะกดดันในเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะไม่นานนี้นะคะถ้าคุณต่อสู้ดิ้นรนนะคะไขว่คว้าหางานใหม่คุณได้แน่นอนนะคะไม่นานนี้ไม่กี่วันนี้นะคะคุณได้แน่นอนนะคะแล้วได้งานที่มีเงินเดือนดีด้วยนะคะดีกว่างานเก่าเยอะแยะนะคะอย่าไปอะไรอาวรณ์นะคะไพ่แปดถ้วยห้ามอะไรอาวรณ์นะคะคือเดินหน้าต่อไปนะคะเดินหน้าแล้วห้ามถอยนะคะเราจะดีเองนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่น้องท้อแท้นะคะกับบทเรียนกับการเรียนนะคะถือว่าถ้าน้องๆต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะอึดใจเดียวนะคะผลการเรียนผลการสอบออกมาดีนะคะคนจะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะห้ามท้อนะคะพอ advisor คอมเมนต์แรงๆนะคะคุณก็รับไม่ได้อย่างนี้นะคะคุณอย่าไปคิดมากนะคะให้คุณต่อสู้นะคะอึดใจเดียวยังไงคุณจบแน่นอนนะคะแม่ขุนทองเชื่อเลยกับความเก่งของคุณนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะช่วงนี้ภาวะการเงินนะคะของคุณจะดีขึ้นนะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะไม่ว่าคุณจะขายทรัพย์สินของคุณได้นะคะหรือได้ค่านายหน้าจากการขายทรัพย์สิน มรดกหรืออสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะก็ถือว่าดีนะคะหรือบางคนทำมาค้าขายนะคะก็ได้กำไรงามนะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะคนว่างงานก็จะได้ช่องทางทำเงินดีๆนะคะคนทำงานประจำอยู่นะคะก็มีอาชีพที่สองเพิ่มขึ้นมานะคะได้เงินสองทางจากเงินอาชีพหลักกับอาชีพที่สองนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะอาจจะมีการมีเกณฑ์ที่เลื่อนปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะหรือสอบแข่งขันนะคะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบแข่งขันเป็นข้าราชการนะคะคุณได้แน่นอนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานคุณแน่นอนนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะคุณจะได้งานที่ดีนะคะที่มีเงินเดือนดีๆเจ้านายดีด้วยนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะผลการเรียนของคุณก็ออกมาดีนะคะคุณเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะราชินีถือเหรียญนะคะก็ถือว่ามุ่งมั่นตั้งใจเข้านะคะผลการเรียนผลการสอบออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะแถมจบการศึกษาแล้วคุณอาจจะได้งานที่ดีนะคะไม่ว่าองค์กรที่ เอกชนหรือรัฐบาลนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะหรือบางคนอาจจะเบนเข็มนะคะออพอเรียนจบแล้วเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะก็ลองสอบชิงทุนดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะช่วงนี้อาจจะทำงานเหนื่อยนะคะเหนื่อยหนักนะคะมีการขยับขยายนะคะเช่นว่าบางคนทำธุรกิจค้าขายนะคะอาจจะตอบโจทย์ดีนะคะเงินทองไหลมาเทมาอาจจะต้องขยับขยายเพิ่มตัวที่ขายนะคะเพิ่มสาขาอะไรต่างๆทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยนะคะเหน็ดเหนื่อยก็จริงแต่เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะคนว่างงานนะคะก็ถือว่าหลังช่วงโควิดไปแล้วจะมีคนที่เรียกตัวคุณหลายจังไอ หลายบริษัทนะคะ ไม่ใช่หลายจังหวัด หลายบริษัทนะคะทำให้คุณต้องเลือกมีภาวะเครียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ คุณก็ทำงานทำการหางานในโลกออนไลน์นะคะ ค้าขายเล็กๆน้อยๆไปนะคะ ขายหลายๆอย่างนะคะ คุณก็จะมีเงินทองไหลมาเทมาพอสมควรเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะสนุกกับตัวนี้นะคะ เป็นธุรกิจของคุณเลยก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่อาจจะทำงานเหน็ดเหนื่อยช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าทำจากที่บ้านนะคะ หรือทำจากออฟฟิศนะคะ อาจจะรับเละนะคะทำงานเยอะนะคะ แต่หลังโควิดไปแล้วคุณได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะ คนที่รับราชการนะคะ อาจจะมีภาวะเหนื่อยนะคะ บางคนอาจจะเป็นสายการแพทย์นะคะ หมอพยาบาลนะคะ เจ้าหน้าที่อะไรต่างๆนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยช่วงนี้นะคะ แต่ถือว่าคุณก็ได้บุญนะคะทำงานกับคนที่เจ็บป่วยนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เลื่อนสองขั้นในทีเดียวนะคะ อาจจะสอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการก็แล้วแต่คุณเลยนะคะ อาจจะหนักเหนื่อยกับการเตรียมตัวนิดนึงนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ทำงานเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่เงินดีนะคะ ให้คุณอดทนไปก่อนนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ การเรียนก็หนักเหนื่อยพอสมควรนะคะ แต่คุณสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ ผลเรียนการเรียนผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณจบแน่นอน อาจจะต้องเปลี่ยนแก้ไขวิจัยหลายรอบนิดนึง อย่าท้อนะคะ สู้ๆนะคะ ลูก เดี๋ยวสำเร็จสมหวังแน่นอนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ มีปัญหา อยากปรึกษาหารือแม่ขุนทองก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ